สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสองทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นห้องครูตุ้มและห้องครูเหมียวนะคะวันนี้กลับมาเจอกับครูตุ้มอีกเหมือนเคยนะคะในวันที่สามของหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะ สำหรับวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรก่อนจะเรียนเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะมาค่ะมาช่วยกันร้องเพลงเพลงที่จะร้องก็คือเพลงควายนะคะ เด็กๆเคยร้องแล้วใช่ไหมคะมาร้องพร้อมๆกันค่ะหนึ่งสองสามพร้อมค่ะควายควายควายเราเห็นตัวควายอยู่กลางทุ่งนา อาหารของควายคือหญ้า อาหารของควายคือหญ้าเราใช้ไถนาปลูกข้าวให้เรากิน ควายควายควายเราเห็นตัวควายอยู่กลางทุ่งนา อาหารของควายคือหญ้า อาหารของควายคือหญ้าเราใช้ไถนาปลูกข้าวให้เรากิน ค่ะเป็นไงคะเพลงควายเด็กๆเคยฟังและเคยร้องตั้งแต่ เล็กๆอยู่บริบาลจนเดี๋ยวนี้อยู่อนุบาลก็ยังร้องเพลงควายอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆได้ฟังแล้ว อ่าควาย เป็นยังไงคะ เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะควายอาหารของควายคืออะไรคะ หญ้าเห็นไหมคะอาหารของควายคือหญ้าแล้วอาหารของสัตว์อื่นๆล่ะคืออะไร มีสัตว์อะไรบ้างที่ กินหญ้าเป็นอาหารมีสัตว์อะไรบ้างที่กินอย่างอื่นนอกจากกินหญ้าแล้วยังกินอะไรคะ ยังกินอาหารเม็ดส่วนใหญ่อาหารเม็ดอย่างเดี๋ยวนี้ปลาในน้ำซึ่งแต่ก่อนไม่มีอาหารเม็ดเขาก็จะกินพวกตะไคร่น้ำหรือตัวพืชตัวสัตว์เล็กๆที่อยู่ในน้ำนะคะเป็นพืชเล็กที่อยู่ในน้ำอันนี้คือเป็นอาหารของสัตว์น้ำนะคะอย่าง วัวควายช้างม้าเหล่านี้เราก็เห็นแล้วคืออาหารเขาคือต้นหญ้าต้นไม้เล็กๆนะคะอย่างยีราฟนะคะยีราฟกินใบไม้เหมือนกันกินใบหญ้าเหมือนกันควายอย่างนี้อย่างที่เราร้องเพลงไปเมื่อกี้ แล้ว อย่างอาหารของสัตว์ปีกบ้างนะคะสัตว์ปีกก็จะกินอะไรคะกินเมล็ดพืชอย่างเมล็ดข้าวเม็ดข้าวเปลือกข้าวสารเห็นไหมคะพวกไก่พวกนกนกก็จะกินอะไรพวกตัวหนอนกินสัตว์เล็กด้วยนะคะแล้วกินผลไม้ด้วยอันนี้คืออาหารของสัตว์แต่ละประเภทนะคะเด็กๆลองไปสังเกตดูสิคะว่าอาหารของสัตว์แต่ละประเภทคือ ค่ะ เด็กๆคะเมื่อกี้เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์แต่ละประเภท กินอาหารอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ เด็กๆก็ไปสังเกตดูสัตว์ที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆ เขามีเขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้นะ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอาหารใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อไปค่ะ และกิจกรรมต่อไปก็คือเด็กๆค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยตัวนี้ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ อ่านตามนะคะ ถอฐาน ถอฐาน เก่งค่ะ อ่านอีกครั้งค่ะ เก่งค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ ถอฐานมีลักษณะแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ และต่อไปอ่านคำนี้ไป อ่ะ คุณครูอ่านให้ฟังก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามนะคะ อ่านค่ะ สัตว์โลก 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 อ่านตามค่ะ เก่งค่ะ เก่งมาก หน้าตาแบบนี้อ่านว่าสัตว์โลกนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษโฟนิกวันนี้ก็ยังเหมือนเคยนะคะ คุณครูจะให้ฝึกอ่านตัวอะไรคะ จำได้ไหมคะ X X จะออกแบบ X X นะคะ X X X มีคอควายขั้นอยู่นิดนึงนะคะ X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 ylophone Xylophone S S Xmas Xmas Xylophone Xmas โอเคนะคะ เด็กๆฝึกคำไม่ยากค่ะ X X ออกช้าๆก็ X X X ค่ะ ออกเสียง ค่ะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ้มลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ